สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวนะคะ เอาขนมปังไปให้พี่ดาวกินน้ำ เอาขนมปังไปน้ำบอ อย่า นี่ดูแม่ป้อมนะคะทำขนมปังมาให้ลูกสาวเลยโอ้ <laughs> นี่มีทั้งดูค่ะ ขนมแท่ง ขนมปี๊บแม่แม่มีทุกอย่างนะคะ แตงไทย น้ำตาลน้ำอ้อยนะคะโอ้โห แม่ป้อมนะคะ เอามาฝากนะคะ กล้วยนะคะ ไม่ใช่ฝากแต่พี่ดาวนะคะ ฝากบุญเพิ่มด้วย มาพี่ดาว <laughs> ดูนะคะแม่แม่ดูแม่ป้อมเรียก <laughs> เดินตามแม่มาเลย <laughs> นี่แม่แม่เดินตามของกินนะคะ เดินตามของกิน ตำบ่นี่ตำได้นี่ บ่ตำจังไหน นี่ดูค่อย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 ตำ หนูดูรีบมากินขนมปังนะคะ คุณแม่ทำให้เองเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ป้อมมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ นี่ดู โอ้ยดู จะเอายังข้ามใหญ่แท้โอ้ยดูค่ะ อันนี้แม่ป้อมนี่ทำขนมปังมาให้ลูกสาวโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่เบิงดูความรักอู้ดูแม่ปอดมาท่านแล้ว <laughs> อุ้ยมากมากนะคะ เดี๋ยวมีกล้วยด้วยมีกล้วยด้วยนะคะ โอ้ดูค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ดู พี่ดาวค่อยๆ ไม่เห็นบุญเพิ่มอยู่ข้างๆด้วย โอ้ยเห็นบุญเพิ่มอยู่ข้างๆด้วย อุ้ยดูรีบมาก พี่ดาวอุ้ยยัด <laughs> ยำก่อน พี่ดาวบ่เขี้ยวเลยนะคะ เห็นบุญเพิ่มอยู่ข้างๆนะคะ ดูค่ะแม่แม่เบิ่งเอาใส่เบิ่งขอแม่อีก อุ้ยพี่ดาวเลยสิบ่ยำได้นั่น <laughs> แม่ป้อนไม่ทันเลย กล้วยเป็นตะหวานแห้ง กล้วยง้อมแห้งนะคะ นี่กล้วยน้ำว้าด้วย <laughs> เดี๋ยวจะเป็นญาติบุญเพิ่มกินได้ปะนี่พี่ดาว <laughs> บุญเพิ่มมันจะกินซ่านำ โอ้ยดูดูดูแม่แม่ดูดูเบิงเบิง นี่ คุณแม่ซื้อมาฝากบุญเพิ่มด้วยนะคะ <laughs> ดูค่ะบุญเพิ่มโอ้ <laughs> พี่ดาว ดูดูพี่ดาวแย่ แล้วดูบุญเพิ่มถือไว้เห็นยัง
ดาวตะกา
<laughs> โอ้ย ดูแม่ดูบุญเพิ่มนะคะ
สองถุง
โอ้ย <laughs>
มาแล้ว
สามหวี
น้องดาวตะกะ
โอ้กินแตงไทยโอ้ยบุญเพิ่ม
ช้าบุญเพิ่ม
เดี๋ยวเบิ่งกินอันนึงกอดไว้ตี
บุญเพิ่มนี่จะเป็นเขี้ยวละเอียดแต่ว่าน้องดาวเนี่ยเป็นสาวตะกะ
ดูพี่ดาวถอยเลย พี่ไม่ได้กินพี่ดาวถอยเลยควรเจ้าพาพี่ดาวถอยเลยนะเดี๋ยวเจอแม่ดุนะพี่ดาวอ่ะ ถอยเลย โอ้ พี่ไม่ได้กินเลยอ่ะ กล้วยถุงนั่นบ่แม่นพี่ดาวกินคนเดียวเลยบ่ โอ้ยกินเยอะมากนะคะ กินได้แม่แข็งก็กินได้พี่ดาวอุ้ย
ดาวกินข้าวเขาเรียกกินข้าวแบบนี้ละแม่
<laughs> ถือบนเพิ่มบ่แม่นหลับในละตี
กินซ่าๆแบบนี้ละยำละเอียด
หลับในละวะ
แห้ง
บุญเพิ่มหลับในเหรอ <laughs> เนอะแม่บอกถือไว้ถือไว้เดี๋ยวพี่ดาวจะแย่งนะคะ
หวงบุญเพิ่มกับหวงเป็นอยู่ได้แม่
โอ๊ย <laughs> แม่ห้องโอยเลย <laughs> แม่ห้องโอยเลยนะคะ โอ้ย คือแบบป้อนพี่ดาวกับป้อนบุญเพิ่มนี้คนละ feel นะคะคนละ feel นะคะคนละ feel เลยนะคะดูนู่นแม่เดินไปทางไหนหันหน้าไปทางนั้นเลยพี่ดาวอ่ะ มาบ่หย่ำ แม่บอกว่าพี่ดาวบ่หย่ำบ่หย่ำนะคะแม่ ดู หมดอีกแล้ว ดูบุญเพิ่ม <laughs> ดูขอแม่อีกขอแม่อีก ดูบ่ยอมไปเด้บ่ยอมไป <laughs> บ่ยอมบ่ย่าง <laughs> บ่ได้กินบ่ย่างนะคะนู่นนู่นดูเอียงข้างเอียงข้างรอว่าแม่จะมาตอนไหนได้นี่ เอียงข้างรอเด้ โอ้ยสุดยอดนะคะแม่สุดยอดมากเลยพี่ดาวเอาให้บุญเพิ่มกิน
แตงนะเพิ่มกินแตงกับแม่
ดูเอาว่างเอาหอบ <laughs> เบิ่งผุ่นกับแก้มอีก
กินแล้วต้องมีกับแก้มด้วยน้องดาว
ถือไว้
บุญเพิ่มถือไว้ลูกถือไว้เดี๋ยวน้องดาวเนี่ยกินหมด
<laughs> แม่บอกให้ถือไว้นะคะนูนขออีกโอ้ยพี่ดาว
แม่ เอาขอบคุณค่ะแม่ป้อมแล้วลูก จ้าขอบคุณแม่มากมาก
ไหนขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ทั้งของฝากนะคะ ก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ โอ้ดู <laughs> ให้รางวัลนะคะ โอ้ขอบพระคุณนะคะ <laughs>
ดาวให้แล้ว
โอ้ดูบุญเพิ่มนู่นนู่นดูบุญเพิ่มนะคะ อันนั้นทันเบิงกินอย่างเดียวเลย
อย่างอื่นบ่พอ
อ้าวถุงที่สองนะคะแม่แม่ดูดูดูมือดูมือดูมือ
เอาน้องดาวแตง
เออนู่น
สาวบุญเพิ่มยำเร็วๆ
<laughs> เอาเลยแม่ดูค่ะ
สละ
เดี๋ยวมือมานะเดี๋ยวเอามือมา พูดนะขอบคุณค่ะอีก เดี๋ยวมือมาอีกมือมาอีก โอ้ยไม่พี่เพิ่มไม่ทันนะคะ ไม่ทันพี่ดาวนะคะ อาจารย์กับมัวแต่อันเหนียงเหนียงอยู่จักเหนียงอหย่างนะคะ โอ้ย
นั่งใจเย็น
ถ้า10 ลูกนะบุญเพิ่มน่าจะได้กินประมาณ3 ลูกนะคะแม่แม่ ดูเบิ่งเอาเนียงไว้อยังนั่นละเนียงแต่งไทยอยังนั่นละดูพี่ดาว ดูดูดูแม่ดูมือดูมือนะคะ ดูมือ โอ้ย กินบ่หย่ำมือใดบัว
แล้วมาหยำมาหยำ
ว่าแม่นสายไหม ขอบคุณค่ะ เนอะเนอะขอบคุณค่ะนะคะ ดูบุญเพิ่ม นะแม่ป้อมมากินเพิ่มกินไม่ทันน้องนะคะ น้องนี่ไวมากนะคะ
น้องดาวกินไว้ เพิ่มกินค่ะ กันได้กินมักดาวมุยมุยแล้ว
<laughs> เพิ่นเหนียงออกยันนั่นจักว่าเหนียงอีหยังบ่ คือแตะๆคำๆดูนะคะ
แต่เบิ้งคนเหาใจกันไปไง
นู่นนู่น ค่ะแม่ นี่นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนู่นร้องอีกแล้ว บุญเพิ่มนะคะ <laughs> คุยกัน กินเสร็จก็คือแบบหยอกนะคะ ดูดูแม่แม่
มีแต่เสียงเลยคุณเพิ่ม
นู่นนู่นดูดูค่ะ ดู <laughs> ดูโอ้ รักนะคะแม่แม่รักมาก รักน้องนะคะ อันนี้น้องนี่กินอย่างเดียวนะคะไม่ได้สนใจเลย คลิปนี้แบบ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องน้ำก็ต้องขอบพระคุณแม่ป้อมมากๆนะคะโอ้ยขับรถมาหาลูกสาวขับมาเองเลยเด้ ขับมาคนเดียวด้วยขนของมาเยอะเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปไหนมาไหนเดินทางปลอดภัยนะคะเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ